ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ร้อนก็ร้อน แดดก็แรง อยากไปทะเลมากกว่า
แต่ที่นี่ก็เงียบสงบดีนะ ว่าไหม
ว่างั้นแหละ
เฮ้ย นั่นคนนี่ เดินไปถามกันดีกว่า โทษนะคะ พอดีมาหาที่เที่ยวปราสาทหินพิมายอะค่ะ ไม่รู้ว่ามาที่นี่มาถูกไหม
Welcome to Thailand ค่ะ นี่คือปราสาทหินพิมาย เป็นอารยธรรมของชาวเมืองพิมายของเราค่ะ
เออ พอดีว่าว่างไหมคะ ว่าจะให้ช่วยนำทางอะค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเดินตามมาได้เลยนะคะ
ว้าว
ว้าว โห ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ทำไมยิ่งใหญ่สวยงามจังเลย
โอ้โห ฉันไม่เคยเห็นปราสาทหินที่ใหญ่และสวยงามขนาดนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย
ใช่ สวยมากเลย
และนี่คือปราสาทหินพิมาย เป็นปราสาทหินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ เป็นปราสาทหินทรงขอมแบบโบราณ แบบปาปวน เมืองพิมายเป็นเมืองที่สร้างตามแบบแผนของศิลปะชาวขอม มีลักษณะเป็นเวียงสี่เหลี่ยม ชื่อพิมายมาจากวิมายหรือวิมายปุระ ที่ปรากฏในจารึกภาษาเขมร บนแผ่นหินตรงกรอบประตูระเบียงคดด้านหน้าของปราสาทค่ะ จากหลักฐานศิลาจารึกและศิลปะสร้างบ่งบอกว่าปราสาทหินพิมายเริ่มสร้างขึ้นสมัยพระเจ้าวรมันที่หนึ่งหรือพุทธศตวรรษที่สิบหก ในฐานะเทวสถานของศาสนาพราหมณ์ รูปแบบของศิลปะเป็นแบบปาปวนผสมผสานกับศิลปะแบบนครวัดค่ะ ซึ่งหมายถึงปราสาทนี้ได้ถูกดัดแปลงมาเป็นสถานที่ทางศาสนาพุทธในสมัยพระเจ้าวรมันที่เจ็ดค่ะ และต่อมาได้บูรณะครั้งใหญ่ปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดถึงสองพันห้าร้อยสิบสองค่ะ
เฮ้ย พวกเธอ พวกเธอได้ยินเสียงเหมือนฉันไหม
ฉันก็ได้ยินว่าแต่มันคือเสียงอะไรกันนะ
เนี่ยเสียงมาจากตรงนู้นน่ะ
เฮ้ย ไปดูกันเถอะ
และนี่คือเทศกาลแห่เทียนพรรษาของชาวเมืองพิมายของเราค่ะ เป็นงานประเพณีที่รวบรวมความผูกพันของท้องถิ่นค่ะ โดยเริ่มตั้งแต่การที่ชาวบ้านร่วมบริจาคเอาเทียนมาหล่อหลอม เป็นเทียนเล่มใหญ่เล่มเดียวค่ะ เป็นการแสดงออกถึงความสามัคคี ความกลมเกลียวในหมู่คณะไปในตัวค่ะ การสรรหาภูมิปัญญาชาวบ้านที่มีฝีมือทางช่าง มีความรู้ ความชำนาญ ในเรื่องการทำลวดลาย การแกะสลักลวดลายบนต้นเทียน การทำเทียนให้เป็นลวดลายแล้วนำไปติดบนต้นเทียน การประดับด้วยผ้าฝ้าย ผ้าไหม ดอกไม้สด ล้วนแล้วแต่เป็นฝีมือช่างในท้องถิ่นค่ะ ส่วนการจัดขบวนก็ใช้แต่ของพื้นเมือง เช่น เครื่องแต่งกายของขบวนฟ้อน จะใช้ผ้าพื้นเมืองเป็นหลัก ผสมเข้ากับการขับร้องที่สนุกเร้าใจ ทำให้ประเพณีนี้ยิ่งใหญ่และสวยงามมากๆเลยค่ะ
โอ้โห ยิ่งใหญ่ตระการตามากเลย ไม่คิดเลยนะเนี่ยที่จะได้มาเที่ยวเมืองที่มีอารยธรรมที่สวยงาม และยังมีประเพณีต่างๆอีกด้วย
ใช่ ฉันก็ชอบเหมือนกัน เป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่ มีประวัติน่าสนใจ อีกทั้งคนที่นี่ยังคงอนุรักษ์ประเพณีไทยให้อยู่กับลูกๆหลานๆและคนรุ่นใหม่ได้มาสานต่อเพื่อไม่ให้ประเพณีไทยของเราหายไป
ดิฉันขอขอบคุณทุกท่านนะคะ และนี่เป็นเมืองพิมายของเรา ขอบคุณทุกท่านที่มาให้ดิฉันแนะนำเดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ
พวกเราขอเชิญชวนคุณมาค้นพบความงามของเมืองพิมาย